นายแก้วชุมรำหรือลุงแก้วที่ชาวบ้านภายในอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีรู้จักกันดีและมักเรียกอยู่เป็นประจำลุงแก้วเป็นขวัญใจของคนที่นี่โดยเฉพาะคนยากไร้เพราะกิจวัตรประจำวันทุกเช้าลุงแก้วจะปั่นจักรยาน3ล้อถีบสภาพเก่าเป็นระยะทางกว่า3กิโลเมตรไปตามตลาดบ้านโป่งก่อนจะมีพระสงฆ์และชาวบ้านนำอาหารมาใส่ในรถ3ล้อซึ่งลุงแก้วไม่ได้นำอาหารเหล่านั้นกลับมาทานเองแต่จะนำไปแจกจ่ายให้แก่ชาวบ้านที่ยากจนตามทางที่ปั่นรถถีบ3ล้อผ่านจนหมด
คือพระเขาบอกว่า โยม เอาของ ไปช่วยกินหน่อยแจกชาวบ้านก็ได้ อาจจะมาเอาไปไม่หมดมันเยอะ เทศสามล้อมาแล้ว ก็แจกเรื่อยมา
ลุงแก้วทำแบบนี้มานานหลายสิบปีโดยให้เหตุผลเพียงแค่ว่าทำแล้วมีความสุขอีกทั้งเหมือนได้ออกกำลังกายไปในตัวแม้ขณะนี้ลุงแก้วจะมีอายุถึง95ปีแล้วก็ตาม
และนี่เป็นรถสามล้อพาหนะคู่ใจของคุณลุงแก้ววัย 95 ปี ชาวบ้านภายในพื้นที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี โดยกิจวัตรประจำวันของคุณลุงแก้วนะคะคุณผู้ชม ทุกๆเช้าคุณลุงจะปั่นรถสามล้อคันนี้แหละค่ะในการแจกจ่ายอาหารให้กับชาวบ้านภายในพื้นที่ แต่ระยะหลังที่ผ่านมานี้นะคะ คุณลุงมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับทางด้านสายตา จึงทำให้ไม่สามารถกลับมาปั่นรถสามล้อคันนี้ได้เหมือนเดิมค่ะ
ลูกสะใภ้ของลุงแก้วเล่าว่าระยะหลัง 1-2 เดือนที่ผ่านมานี้ลุงแก้วไม่สามารถไปปั่นรถถีบ3ล้อได้เหมือนเดิมเนื่องจากสุขภาพไม่เอื้ออำนวยแม้ลุงแก้วจะดึงดันอยากออกไปแต่ตนก็ห้ามปรามไว้เพราะเกรงจะได้รับอุบัติเหตุ
บอกไม่ให้ไปเขาบอกเขาอยากไปเขาอยากไป ถีบรถแบบว่าออกกำลังกายอะไรแบบนี้ น่ากลัวเดี๋ยวจะ ถีบไม่ไหวอะไรแบบนี้เขาอยากจะไปแต่ห้ามไม่ให้ไป
ลุงแก้วเป็นที่รักของทุกคนในอำเภอบ้านโป่งและยึดอาชีพรับจ้างปั่นสามล้อถีบตามตลาดมานานหลายสิบปีจนกระทั่งยุคสมัยเปลี่ยนไปผู้คนเลิกใช้บริการประกอบกับตนอายุมากขึ้นจึงเลิกรับจ้างแต่ตนยังคงขี่สามล้อไปตลาดทุกวันเพื่อนำอาหารมาแจกจ่ายอีกทอดหนึ่งโดยคิดว่าเป็นการแบ่งปันให้คนอื่นซึ่งพฤติกรรมของลุงแก้วเช่นนี้สร้างความประทับใจให้หลายคนในหมู่บ้านและผู้ที่พบเห็น
ลุงแก้วก็เป็นที่รักนับถือของคนในหมู่บ้านนี้ทุกคนนะคะ เช้า ท่านก็จะขี่สามล้อเนี่ย ไปทานข้าว ซึ่งร้านข้าวมันไก่ในบ้านโป่งก็เป็นร้านอาหารที่ชื่อดังนะ เขาก็ให้ลุงแก้วเนี่ยทานข้าวฟรีทุกวัน แล้วก็ขากลับพระอาหารที่บิณฑบาตแล้วมีอาหารที่เยอะทานไม่หมด ก็จะให้ลุงแก้วมา ลุงแก้วก็จะขับรถมาเรื่อยๆ ผ่านตามทางมาก่อนจะถึงบ้านเราก็เจอเด็กเจอผู้สูงอายุ อยากจะได้อาหารลุงแก้วก็แจกให้
ต่อมาหลังจากที่ข่าวของลุงแก้วคนดีของสังคมได้เผยแพร่ตามสื่อออกไปทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้มอบโล่ประกาศเกียรติคุณผู้สูงอายุที่ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมให้ลุงแก้วที่เป็นแบบอย่างการทำความดีเพื่อผู้อื่นเพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจสำหรับคนที่กำลังท้อแท้ในชีวิต
แล้วมีของมีอะไรก็ให้เขา บางที คนเขาช่วยตัวเองไม่ได้เรามีตังค์แล้วก็ให้เขามั่งเขามีคนเอานะ เอาแถวนั้นเขาก็มีคนเอาตาขอแกงถุงหนึ่งสิ อ้าวเอาไปเลยเอาเลือกเอาไปถุงสองถุง อะไรกินได้เอาไป ตาขนมมานี่หนูขอนะเอาไปเลย ความดีไม่มีขาย อยากได้ทำเอาเอง ถ้าความดีเขามีขายปันเขาก็ซื้อกันไปหมดแล้วสิ ใครเขาจะเอาไว้ให้เหลือไว้ล่ะ คนรวยก็ซื้อไปหมดแล้ว ที่มันไม่มีขายอยากได้ทำเอง
สุพนัท รัตนธนาประสานถ่ายภาพ สุพิชยาจัญญารัตน์ ทีมข่าวสุขชาวบ้าน รายงาน